หนูมองว่าหนูเป็นคนเซ็กซี่คนหนึ่งนะ แต่แบบเวลาที่หนูแต่งตัวออกมา ทุกคอมเมนต์เลยเขาจะเขียนว่าน่ารัก หนูไม่อยากให้คนติดภาพจำว่าแบบเฮ้ยน้องแม่งเล่นแค่บทแบบนี้แสดงว่าเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอยากรับที่มันหลากหลาย แล้วมันก็ challenge เราด้วย ว่าแบบเราจะเล่นแบบนั้นได้ไหมเราจะเป็นแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยหนูว่าเล่นเดิมๆสำหรับหนูนะหนูแบบค่อนข้างเบื่อที่จะเล่นบทเดิมๆหรือว่าแบบเดิมๆอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะฉีกแล้วคุยกับป๊าเหมือนกันว่าแบบ พยายามจะรับบทที่มันหลากหลายมากขึ้นนะอะไรเงี้ยให้มันแบบมันๆกับชีวิตนักแสดงของเราอะไรเงี้ย
มีบทไหนที่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าอยากเล่นที่สุด
เอาแบบ ดูเป็นแบบ bossy ดูแบบ charisma ก็ได้เหมือนกันไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่ามันเป็นแบบ เห็นแบบนี้คือหนูอะถ้าใครแบบเห็นใน อินสตาแกรมหนูจะพยายามแบบขายให้มันดูเซ็กซี่นิดนึงเพราะเผื่อจะมีบทที่มันดูแบบนิดนึงบ้างอะไรเงี้ยอ้าวแต่มันไม่มีเลยเพราะว่าเราอาจจะไม่เข้ากับมันอะไรเงี้ย เคยมีแต่แบบว่าหนูเคยไปบอกเล่าว่าหนูอยากจะเล่นอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่า มึงเด็กไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรื่องลุคด้วยอีกอย่างเขาก็คงไม่เคยเห็นด้วยอะไรเงี้ย มันก็มีเหมือนกันแล้วก็เนี่ยทุกวันนี้ก็ไม่เคยได้เล่นนะบทที่แบบดูแบบ โตขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย ด้วยผมสั้นด้วยแหละ ด้วยความผมสั้นมันเลยทำให้เราแบบ ดูเด็กด้วย ก็รู้สึกว่าถ้าเขามองว่าเราเด็กมันก็ดีแต่ว่าเด็กเกินกว่าที่จะขายเซ็กซี่อะไรเงี้ยแต่คือหนูว่าเซ็กซี่ของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกัน คือเขาอาจจะไม่ได้มองในมุมแบบเซ็กซี่แบบเดียวกับหนูก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูว่า ถ้าวันหนึ่งมีแบบนั้นขึ้นมาจริงๆมันก็ ถ้าเขาเห็นเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มี ก็หนูมองว่าหนูเป็นคนเซ็กซี่คนหนึ่งนะแต่แบบเวลาที่หนูแต่งตัวออกมา ทุกคอมเมนต์เลยเขาจะเขียนว่าน่ารัก ไม่เห็นมีใครเขียนเลยว่าเซ็กซี่อ่ะหนูแบบ
จบเลย
เศร้า หนูมองว่าอามี privilege มากกว่าคือเรื่องจริงนะหมายถึงว่าเราก็มีเสียงที่ดังกว่าเขาในการที่จะแบบบอกเล่าเรื่องราวหรือว่าในการที่จะแชร์อะไรต่างๆแบบเป็นกระบอกเสียงให้คนหลายๆคน แต่ในเรื่องของความสบายอะหนูว่าแล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่งาน แต่ในมุมของมินเองอะมินไม่ได้มองว่ามันเป็นงานที่สบายเพราะมันก็มีเรื่องที่ต้องแลกเหมือนกัน คือเราไม่ได้แบบมี privilege ได้ออกมาด้วยความแบบทำอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีขึ้นมามันก็เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็ตั้งใจที่จะทำมันขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่แน่นอนมันก็เป็นสิ่งที่แบบเราต้องแลกกับความแบบ private ส่วนตัวหรือว่าอะไรต่างๆแต่หนูไม่ได้มองว่าแบบ มันสบายขนาดนั้นอาจจะสบายกว่าแบบคนที่เขาลำบากมากๆอาจจะสบายกว่าก็จริง มันก็มีความลำบากของมันซึ่งหนูมองว่าการที่จะเป็นนักแสดงมันก็ต้องเป็นคนที่มีความอดทนทนน้ำทนฝนเหมือนกันเพราะแบบ ถ้าเราป่วยขึ้นมาวันหนึ่งเราก็จะเป็นภาระของกองป่วยไม่ได้ ห้ามป่วย ห้ามเป็นอะไรไปอะ ห้ามหน้าเป็นอะไรไป เพราะว่าเราต้องใช้หน้าแล้วก็ร่างกายของเรา มันมีข้ออดทนหลายอย่างที่เราก็ต้องแลกมันมาเหมือนกัน ในมุมของเขาก็อาจจะมองว่ามันง่ายก็ หนูว่าต้องลองมาออกกองดู มันจะรู้ว่าแบบมันเป็นยังไง มันก็เลยทำให้เรียนรู้ว่าแบบอย่าป่วย ต้องดูแลตัวเองให้ดีถึงแม้ว่าเราจะถ่ายวันนั้นแบบ ละเลนจ์ของเวลาในการถ่ายด้วยแบบ6เช้าถึง4ทุ่มอันนี้คือ basic ของแบบประเทศไทย ซึ่งแบบ เขาก็พยายามจะเปลี่ยนอยู่ให้เป็น12ชั่วโมง ซึ่งหนูก็แบบสาธุอยากให้มันเปลี่ยนเหมือนกันแบบ6เช้าถึง6เย็นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบดีต่อสุขภาพของคนในกองด้วย เพราะแบบอย่าลืมว่า6โมงเช้าถึง4ทุ่มพอเลิกกองเสร็จ คนอะช่างไฟเก็บไฟพี่ตากล้อง แบบอย่างแบบพวกเราที่เป็นนักแสดงเราก็กลับได้เลย เพราะว่าแบบเราก็ใช้แค่เราพอกลับปุ๊บเราก็เปลี่ยนชุดกลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็ได้กลับก่อนเขา มันก็ต่างกันหมายถึงว่ามันก็ลำบากต่างกันเขาอาจจะแบบเหนื่อยแรงเราจะแบบเหนื่อยจิตข้างในหรือว่าแบบเหนื่อยแบบอะไรอย่างเงี้ย แพ้ง่ายก็ไม่ค่อยได้ค่ะเพราะแบบมินเป็นคนแพ้ง่ายคนหนึ่งแบบ เรา6โมงเช้าถึง4ทุ่มเอ้ย6โมงเช้าถึง4ทุ่มเนี่ยคือเราก็ต้องแต่งหน้าตั้งแต่6โมงเช้า เสร็จประมาณ7โมงอะไรเงี้ยก็ถ่ายยาวไม่ได้มีเวลามาแบบ ล้างหน้าหรือพักหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบทนแดดทนฝนก็คือเรื่องจริงตากฝนถ้าตากล้องถ่ายไม่เห็นฝนก็ต้องถ่าย ตากฝนอย่างนั้น ถ้าแบบเป็นแดดก็ต้องทนแดดเหมือนกันก็ซื้อครีมกันแดดฉีดเอาอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีของมันแต่ว่าก็ไม่ ได้ง่าย ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย
ก็มีอะไรอยากจะพูดถึงเรื่องสวัสดิการกองถ่ายบ้าง
หลักๆเลยอยากให้เปลี่ยนเป็นแบบทำงาน12ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ถ้าเกินกว่านั้นก็ควรจะจ่าย OT เพราะหนูรู้สึกว่าทุกคนก็ทำงานอย่างหนักแล้วก็ คนกองถ่ายส่วนใหญ่อายุจะสั้นกันแล้วก็เป็นโรคกันเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันควรที่จะแบบได้รับการพักผ่อนให้มากกว่านี้คือการนอนคือสิ่งสำคัญมากๆนะสำหรับตัวหนูหนูมองว่าแบบมันคือสิ่งสำคัญแล้วก็มันควรจะมีเวลาพักให้มากกว่านี้แล้วก็ ตรวจสุขภาพแบบมีเวลาก็ไปตรวจสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยเพราะบางคนจริงๆแบบเขาไม่ได้รับแค่กองเดียวอะอย่างมินอย่างเงี้ยมินถ่ายแบบ พฤหัสถึงอาทิตย์ คือส่วนใหญ่มันจะแบ่งเป็นนี้ค่ะ7วันนี่คือจันทร์อังคารพุธอีกคิวหนึ่งคือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วบางคนอ่ะเขารับแบบ2เรื่องอ่ะ2เรื่องมันก็เต็มทั้งอาทิตย์แล้วไงคะ แล้วแต่ละเรื่องก็ถ่ายแบบ6โมงเช้าถึง4ทุ่มอ่ะ เวลาที่จะนอนของเขาคือเวลาในกองค่ะ คือที่เขาแบบตั้งอะไรเสร็จแล้วเขาก็แบบไปงีบอะไรเงี้ยซึ่งการงีบมันก็ไม่เหมือนการพักผ่อนอย่างเต็มที่ที่แบบเราได้นอนนานๆแบบ8ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ย ซึ่งเรื่องของเวลาหนูว่าสำคัญมาก ถ้าเรามีเวลาไปทำอย่างอื่นหรือว่าดูแลตัวเองต่อมันก็คือจบร่างกายเราก็ไม่รวนแล้วก็ไม่พัง แล้วหนูอยากจะบอกแบบ ที่ใครบอกว่าแบบการเป็นนักแสดงง่ายอะหนูว่า มันอยู่ที่ว่าเขาแลกด้วยอะไรด้วยมากกว่า อย่างแบบหนูอะ มันแบบกว่าที่จะออกกองเราก็ต้องทำความเข้าใจตัวละคร จำบทแต่ละซีนนั้นๆซึ่ง แต่ละวันนั้นๆ6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มที่เราถ่ายอะ มันก็มีหลายซีนที่ถูกอัดในการถ่ายเหมือนกันหมายถึงว่า สมมติมี19ตอนอะมันอาจจะถ่ายตอนแรกตอนที่1มีตอนที่5ตอนที่6 19 18อะไรเงี้ยมันก็โดดไปโดดมาซึ่งเราก็ต้องทำการบ้านในซีนก่อนหน้านั้นหมายถึงว่าในตอนแต่ละตอนแล้วก็มีซีนก่อนหน้านั้นอีกที่ว่ามันเจออะไรมาแล้วมันทำอะไรมาอะไรเงี้ย มันก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักเหมือนกันใช่
คล้ายๆการตื่นไปทำงานวันจันทร์
เคยแบบว่าหนักจนแบบว่าไปคุยกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยมินนี่วันนี้มึงทำได้เว้ย มึงทำได้เว้ยแบบ วันนี้มึงจะต้องเป็นคนที่แบบเก่งที่สุดอะไรเงี้ยก็คือคุยกับตัวเองว่าแบบก็คือบิวอัพแหละว่าแบบเฮ้ยมึงทำได้อะไรเงี้ย ซึ่งหนูว่ามันก็เหมือนเป็นเกมอย่างหนึ่งเป็นการพิสูจน์ตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกันแบบนอกจากเราจะเหนื่อยกับการแบบเป็นตัวละครแล้วอะ ในโลกแห่งกองถ่ายอะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องต่อสู้เหมือนกัน แบบ ในการที่สำหรับหนูนะได้รับการยอมรับของคนที่แบบว่าทำงานในกอง หรือว่าได้รับความแบบ ให้เกียรติซึ่งกันและกันหรือว่าแบบ เพราะถ้าเขายอมรับแล้วอะมันก็ทำอะไรมันก็ง่ายแหละสำหรับหนูอะเพราะหนูรู้สึกว่า พอเขามีใจหรือว่าเขาให้เกียรติเราอะมันก็เป็นการทำงานที่ happy อะไรเงี้ยซึ่งก็แบบอยากจะทำให้ได้เหมือนกันแล้วมันก็ เป็นการต่อสู้อย่างหนึ่ง ของหนูเหมือนกันว่าแบบ อยากให้เขาให้เกียรติเรานะอยากให้เขามองว่า เราก็ มันก็เป็นอาชีพที่เราตั้งใจนะ มันเราไม่ได้แบบเล่นๆหรือว่าแบบมาเป็นแบบเด็กๆให้เขาแบบ ให้เขามองว่าเราแบบเด็กๆมาเล่นอะเราตั้งใจนะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาเห็นความตั้งใจตรงนั้นเป็นการพิสูจน์ตัวเองแหละค่ะเพราะถ้าวันหนึ่งแบบเขาเห็นแล้วเขาก็จะเลิกจัดไปเอง แต่ไอ้แรกๆช่วงแรกๆที่แบบ มันต้องไปกองแล้วต้องเจออะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นการท้าทายแหละแล้วก็ คุยกับตัวเองว่าต้องทำให้ได้เพราะสุดท้ายมันแก้ที่เขาไม่ได้มันต้องแก้ที่ตัวเรา
กองถ่ายแบบไหนที่มินนี่รู้สึกว่าไม่ healthy อะ
สำหรับมินไม่ healthy คือคนที่ทำงานแล้วไม่รู้หน้าที่ตัวเอง วันนี้คุณมาทำอะไรหนูเป็นนักแสดงคุณมาแสดง ทำให้ดีที่สุด อะไรเงี้ยคือบางคนไม่ค่อยรู้หน้าที่ตัวเองแล้วก็ toxic เหรอมันเป็นแบบ ไม่ค่อยให้เกียรติอะ มันเป็นเรื่องของยุกยิกเหมือนกันค่ะแต่ว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันหนูว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ เราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเราอะไรเงี้ย
มินนี่บอกว่าไม่ค่อยได้บอกความเป็นตัวเองให้กับสื่ออะ ได้ฟังเท่าไหร่อยากรู้ว่าอะไรในตัวมินนี่บ้างที่แบบตอนเนี้ยอยากจะให้คนรู้จัก
แต่ในการบอกเล่าตัวตนมันยากเหมือนกันอะแบบเพราะเอาจริงตัวหนูเองอะ หนูก็เติบโตขึ้นทุกวันนะหมายถึงว่ามุมมองมันก็เปลี่ยนขึ้นทุกวันอะ ถ้าตัวมินเองมินเป็นคนที่มินไม่ค่อย สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร แล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง การที่แบบ ทำงานมาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันทำให้ มินมีมุมมองที่โตขึ้นมั้งในการแบบเข้าใจคนมากขึ้น แล้วกลับกันก็เราก็เลยมองว่าอยากให้คนแบบเข้าใจเรา แต่เราก็ยังไม่เข้าใจตัวเอง เริ่มงง เริ่มงงเข้าไปอีกว่าเออจริงๆเราเป็นคนยังไงคือทุกครั้งอ่ะคนจะชอบมีคนถามว่าเออมินนี่คือยังไงมินนี่คือเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงไม่รู้เลยอ่ะ คือไอ้หนังเรื่องแอนที่หนูเล่นอ่ะมันตรงกับความเป็นจริงมากแบบตรงกับชีวิตหนูมากคือแบบ พอหนูอยู่กับป๊าหนูอาจจะเป็นตัวดีดเป็นตัวแบบปั่นป่วนของชีวิตเขานึกออกปะสมมติว่าหนูอยู่กับเพื่อนอ่ะหนูจะเป็นอ่ะตัวเฮฮาที่แบบเออมีเรื่องซีเรียสคนอื่นเขาซีเรียสกันแต่มึงไม่ซีเรียสเลยมึงมันผิดจังหวะอะไรเงี้ย อาจถ้าอยู่ในการทำงานแบบมึงดูเครียดในการทำงานมากแบบไม่ค่อยคุยกับใครหรือว่าแบบ เป็นคนตั้งใจมากๆอะไรเงี้ย มันสุดท้ายพอทุกคนที่มันเป็นแบบ ทุกอย่างที่หนูทำไปอ่ะมันเป็นหนูหมดไง หนูก็เลยไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเราเป็นคนยังไง แต่แบบ แน่นอนว่า หนูมองว่าหนูเป็นคนดีนะ <laughs> เป็นคนดีในที่นี้ของหนูหมายถึงแบบ หนูไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอะแล้วก็หนูไม่เดือดร้อนใคร มันคือคนดีสำหรับหนู